เย็นประเด็นร้อนจบไปแล้วครับ 3 สนามกับการแข่งขัน Road to Champions Cup 2025 นะครับ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ อันนี้คือ 3x3 นะ
ใช่
คุณผู้ชมครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีทำให้เราได้แชมป์ภูมิภาคแล้วนะครับ ที่มาทำการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยมาเพิ่มอีก 5 ทีมครับ ซึ่งวันนี้น้องเฟิร์น
ค่ะ
นะฮะก็จะ มีน้ำจิ้มมาฝากกัน ไปดูบรรยากาศการแข่งขันจากสนามสุราษฎร์ธานีไปชมกันครับ
เชิญค่ะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งให้หน่อยสิ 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 เด้งหน่อยเด้งเด้งหน่อยเด้งให้หน่อยสิ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นและ FIBA 3x3 Sponsor Red Bull Champion Cup 2025 Special Scoop กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะ ภาพที่ทุกคนได้เห็นไปนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ กับการแข่งขัน 3x3 Road to Champion Cup 2025 สนามสุราษฎร์ธานี ทีมงานขอขอบคุณชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียงมากๆเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และมาแสดงพลังที่น่าประทับใจเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้แชมป์ของภาคใต้ เพื่อเป็นตัวแทนชิงแชมป์ประเทศไทยทั้ง 3 รุ่น วันนี้เราจบไปแล้วทั้ง 3 สนามชลบุรี เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี ทุกคนเก่งมากค่ะ กีฬาถือว่าเป็นความบันเทิงของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วค่ะ แต่จะสนุกขึ้นไปอีก ถ้าระหว่างการแข่งขัน เราสามารถเปิดเพลงไปด้วยระหว่างการแข่งขันค่ะบาส 3x3 ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กีฬา แต่เป็นปาร์ตี้สุดมันที่ดีเจจะได้เปิดเพลงแบบ non-stop ตลอดการแข่งขัน ทุกจังหวะของเกมจะถูก mix เข้ากับ beat เพลง ที่ทำให้นักกีฬาและคนดูมันไปด้วยกัน นอกจากเพลงแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขัน FIBA 3x3 Sponsor Red Bull Champion Cup 2025 ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือกิจกรรมมากมายจากผู้สนับสนุนใจดีของเรา และการแข่งขันตัวแทนแต่ละภูมิภาค และนักกีฬาระดับโลกมากมายเฟิร์นเชื่อว่างานนี้จะเป็นงานหนึ่งที่น่าจดจำของใครหลาย ๆ คนอย่างแน่นอนค่ะ และเฟิร์นอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันครั้งสำคัญครั้งนี้ ในวันที่ 14-16 มีนาคม หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้หมดเวลาของเฟิร์นแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งให้หน่อยสิ เด้งหน่อยเด้งหน่อย
ต้องบอกว่า
สนามสุราษฎร์นะ
สุราษฎร์นี่สนุกมากนะ
ครับ สุดๆ
นะแม้ว่าฝนจะตกคุณผู้ชม แต่ว่าความร้อนแรงของเหล่านักกีฬา 3x3 เนี่ยมากันแบบโอ้โห